ครับกัปตันเย็นไหมลูก
เย็น
อากาศร้อน เรามาเล่นน้ำกันนะ
น้ำยังไม่เต็มเลย
น้ำยังไม่เต็มเลยเหรอ
ใช่
ฮะ
จระเข้
อันนั้นอะไรจระเข้เหรออะลูกจระเข้เหรอ
จระเข้มันลอยไปไหนอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
จระเข้มันลอยไปไหน
ว้าว จระเข้มันกัดเหรอ เฮ้ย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 กัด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 
จระเข้มันไปไหนจระเข้มันมามันถึงไหม
ฮะ
ถึงหรือยัง
ยังลูก มันกัดไหมน่ะ ไปดิหลบมันดิ มันจะมากินไก่หนูเนี่ย นี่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 
จับได้แล้ว
จับอะไรได้เหรอ ไหว <laughs> ทำไมมันร้องอย่างนั้นน่ะ
ว่าลองแบบนี้
เอาใหม่ดิ เอามาใกล้ๆกล้องดิ เอาใส่น้ำแล้วมันร้องดิ อุ้ย มันจมน้ำแล้ว เอาขึ้นมาร้องข้างบน บีบ บีบลูก ไหว เอามาใกล้ๆดิ เย็นไหม
อ้วน
เย็นไหมลูก
เอาคืนน้ำหนูนี่
อืม
พ่อ
ครับ นู่นนู่นจระเข้จะไปกินไก่แล้ว
ไปไหน
จระเข้ไปกินไก่แล้ว
จับได้แล้วพ่อ
อืม เอา มันร้องยังไง โอ้ <laughs> มันร้องไง บีบ
พ่อ
ครับ
ไก่จระเข้ ไก่มาอยู่ทางไหน
นี่ไงไก่หนู
จระเข้มาอยู่ทางไหน
ฝั่งโน้น
จระเข้มาอยู่ไกลไหม
ไก่ลูก มันกินได้ไหม กินไก่ได้ไหมเนี่ย โอ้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 มัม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 เลยนี่ ไอ้ยำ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 เลยนี่
จระเข้ตามไป
ตามไปไหนนะ
ตามไปกิน
มันจะกินได้ไหมน่ะ
จับฉันไม่ได้ดอก
<laughs>
จับไก่ไม่ได้
เหรอ
เฮ้อจระเข้มันเหนื่อยแล้ว
เอา ไก่ไม่เหนื่อยเหรอ
ไก่แข็งแรง
ไก่แข็งแรง
ฮ่า แต่ฉันสู้จระเข้ได้
ไก่มันจะสู้จระเข้ได้เหรอลูก
อ้าว หนูจับอะไรเมื่อกี้
ไม่รู้
เหยียบไก่
เนาะ
อ่านแต่ไม่ยังพอ
ยังเลยครับ
เออ
ไหนชวนชวนแม่ชวนไททันมาเล่นน้ำด้วยสิ เรียกแม่ตามาด้วย เรียกยายมาด้วย หลุม
ค่ะ
ครับ อืม <laughs>
อุ้ย
เล่นเบาๆนะลูกเดี๋ยวมันออกมาข้างนอกเดี๋ยวเลื่อน
ไฟลื่น
อืมหนูเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเลื่อนจระเข้ไข่มันร้องยังไงบีบดูสิ เอ้า
มันตด
อะไรนะ
มันตดแตก
โอ้ยจระเข้ตัวแตกก็เป็น ทำอะไร
โอเคกินน้ำ
โอ้มันกินน้ำได้เหรอ
ใช่
มันไปไหนนะมันจะไปกินไก่เหรอ
มาตามไปกับบ้านของมัน
บ้านมันอยู่ไหน
บ้านมาอยู่ที่บ้านเขียว
โอ้ย เดี๋ยวจะทีเบาไปเนาะ
อ้า อ้า สีม่วงนี่เลย
โอเคพ่อจะปิดกล้องแล้วสวัสดีครับกัน
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
จุ๊บจุ๊บกัน
ย
จุ๊บยังไง จุ๊บ ไปแล้วครับเล่นน้ำอากาศร้อน บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบาย
เอ้ยพ่อ ทำไมไม่ไม่เอาชาไว้หนู ไม่เอาชาไว้ตามมาใกล้ๆหนูล่ะ